สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของลายมือนะครับผมก็เป็นหัวข้อแบบไหนวันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับเส้นลายมือแบบไหนที่จะพบกับความสำเร็จ ทางโลกและทางธรรมนะครับผม ก็ผมจะบอกว่าเกริ่นก่อนนะครับว่าเส้นลายมือหรือว่าอะไรต่างๆที่จะพบกับความสำเร็จและทางโลกในทางโลกและทางธรรมนะครับผม คือ การที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย ทางธรรมผมจะบอกว่าคุณอาจจะต้องประสบความสำเร็จทางโลกก่อนถึงจะประสบความสำเร็จทางธรรมได้นะครับผมคืออะไรหมายถึงว่าบางคนอาจจะต้อง เจอเรื่องทุกทางโลกก่อนเขาถึงจะหันหน้าเข้าทางธรรมหรือบางคนก็อาจจะต้องสุขทางโลกจนพอใจแล้วก่อนถึงจะเข้าสู่ทางธรรมได้แต่บางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จทางโลกแล้วทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วยคือหมายถึงอะไรก็คือ มีความสุขทั้งทางโลกและก็ทางธรรมด้วย คืออะไรคือบางคนอาจจะเป็นทั้งเศรษฐีแต่มันแจกทานแล้วก็มีใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์สุดท้ายพอเราตายไปหรือเสียชีวิตไปนั่นแหละก็อาจจะ เข้าสู่แดนสุขาวดีได้ด้วยโดยที่ตัวเองมีความสุขแล้วในการใช้ชีวิตที่ผ่านๆมาแล้วพอถึงคราวที่จะไปก็ไปสู่แดนสุขาวดีได้ตรงนี้เป็นเรื่องของการที่ มีอริยทรัพย์ภายในเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยจะไม่มีวันขัดสนเลยในเรื่องของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่คือมีความสุขครบทั้งทุกประการนั่นเองถามว่าลายมือแบบนี้จะเป็นลายมือลักษณะไหนที่แน่ลายมือลักษณะนี้ก่อนที่ผมจะให้ดูชีตเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูชีตนะครับผม คือลายมือประเภทนี้อย่างแรกที่มาในแรกอันดับแรกเลยเนี่ยคือต้องเป็นเรื่องของจิตใจคือเส้นใจต้องดีแน่นอนเส้นสมองเส้นอะไรต้องดีแน่นอนแต่ถามว่าคนพวกนี้อันดับแรกเนี่ยอย่างแรกคือ ต้องมีแรงปรารถนาก่อน เป็นอย่างไรแรงปรารถนาคือผมจะให้ดูเส้นเลยนะครับผม อันนี้ผมจะเริ่มจากเส้นแรกก่อนเลยนะบางคนอาจจะ ไม่ต้องการความสุขทางโลกแล้วก็จะมีเหมือนกันคือบวชไปทางธรรมเลยมันก็มีอยู่เส้นหนึ่งซึ่งจะเป็นเส้นสุดท้ายที่ผมจะกล่าวถึงก็เรามาพูดกันตั้งแต่เส้นแรกก่อนเลย อ่าเรามาพูดถึงเส้นชีวิตก่อนเลยนะ อ่าเส้นชีวิตเนี่ยเส้นชีวิตของคนที่อันนี้ต้องดูทุกเส้นนะเพราะบางคนอาจจะมีเส้นที่ต้องดูผนวกกันมากกว่าหนึ่งเส้นอันนี้ต้องละเอียดหน่อยนะถึงจะมี เพราะคนที่ได้ลักษณะลายมือแบบนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วจริงๆคือต้องมีความสุขทางจิตใจคนที่ทั้งประสบความสำเร็จในทางโลกและทางธรรมได้เนี่ยคือคนที่มีครบหมดทุกอย่างแล้วคือชีวิตนี้มีความสุขจริงๆเนี่ยคนที่มีเส้นก้าวหน้าเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตเนี่ยเห็นไหมว่าเส้นชีวิตของเขามีเส้นขึ้นหมายถึงโชคและความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตตั้งแต่วัยหนุ่มจนถึงวัยกลางคนและจนไปถึงวัยแก่เลยแต่ว่ามันจะแผ่วลงตอนปลายก็คือหมายถึงว่าชีวิตที่เขาไม่มีอะไรที่จะให้ค้นหาอีกแล้วก็คือหมายถึงว่าบางคนอาจจะถึงคราวที่ชีวิตช่วงนั้นไม่มีอะไรให้ค้นหาอีกก็คืออาจจะไปปลงสมถะหรืออาจจะไปแบบ ต้องการหาความสุขที่เป็นคือชีวิตของคนพวกนั้นอาจจะแบบมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าอย่างเช่นว่าช่วงแรกเนี่ยเขาอาจจะมีความทะเยอทะยานในชีวิตค่อนข้างสูง แล้วก็มีโชคหรือมีความกระตือรือร้นมากเพราะเส้นเนี่ยที่เส้นทะเยอทะยานคือเส้นกระตือรือร้นเช่นเขาฝันว่าเขาอยากจะทำนู่นทำนี่และส่วนมากก็มักจะประสบความสำเร็จซะด้วยถ้ามีเส้นทะเยอทะยานเกิดขึ้นในวัยเด็กในวัยโตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอสมมุติว่าถ้าสักสามสิบเขาประสบความสำเร็จเนี่ยสักสี่สิบก็จะประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆจนเป็นเส้นที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องดูเส้นอื่นประกอบด้วยนะว่าเขามีเส้นอื่นที่ จะมีแรงแนวโน้มที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จด้วยหรือเปล่าเราดูแต่เส้นนี้อย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่าเนี่ยเส้นชีวิตเนี่ยน้ำมันแผ่วตอนปลายหมายถึงว่าเขาเรียนรู้ผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาแบบว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเขาได้รับคมได้ฝึกฝนตัวเองพอเราถึงตอนเราที่อายุมากเรื่อยๆเขาจะมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆพอเขามีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเขาจะรู้จักเจนโลกถ้าเขาได้เข้าทางธรรม เขาจะเรียนรู้ได้ไว แล้วก็สามารถ เราไม่พูดถึงนิพพานนะแต่ว่าเราจะพูดถึงว่าเขาจะไปได้เร็วแล้วก็อย่างหนึ่งคือ บางคนอาจจะหวังว่าจะนิพพานบางคนอาจจะหวังว่าเข้าสู่แดนสุขาวดีบางคนอาจจะไปได้หลายอย่างแต่เราก็คิดว่าเขาจะสำเร็จในอะไรระดับขั้นไหนเราก็ไม่รู้ละแต่เขาจะสามารถที่จะสำเร็จทางธรรมเราใช้คำนี้สำเร็จทางธรรมคือมีความสุขในช่วงบั้นปลายแล้วก็ถ้าใจเรามีความสุขเนี่ยเราก็สามารถไปในสู่ภพภูมิที่ดีหรือเราก็จะไปสามารถสู่ในสิ่งที่ดีได้ในบั้นปลายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็จะมีความสุขในช่วงบั้นปลายแน่นอนถ้าลายมือเป็นแบบนี้แต่ต้องดูเส้นอื่นเดี๋ยวผมพูดถึงเส้นอื่นด้วย อ่าต่อไปนะครับผม เรามาพูดถึงเส้นใจของคนที่จะประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมนะครับ อ่าเส้นใจนะครับผมชัดเจนครับเส้นใจจะต้องตรงแบบนี้อันนี้คือเส้นใจนะครับที่ผมจะชี้ให้ดูต้องตรงแบบนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะต้องมีแยกเล็กน้อยด้วยหมายถึงว่าเพราะเส้นใจตรงเดี่ยวอย่างนั้นมันคงแบบว่าอ่าหมายถึงเป็นคนที่ทื่อเกินไปก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดจะฝึกอะไรหรือทำอะไรแม้แต่ในเรื่องของทางโลกก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของทำทางธรรมก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเป็นคนที่แข็งเกินครับ เพราะฉะนั้นต้องมีเอียงออกมาบ้างเล็กน้อยนะเอียงเอียงทางตอนปลายออกมาเล็กน้อยแล้วก็มีเส้นทะแยงขึ้นไปออกมาเป็นแบบฉีกขึ้นอย่างนี้หน่อยนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดฉีกขึ้นไปมากเล็กขึ้นไปมากแล้วชนชนตรงนิ้วนางเอ้ย ชนตรง นิ้วชี้เนี่ย ถือว่าไม่ดี เพราะว่าหมายถึงคนที่บ้าบิ่นทำอะไรมากเกินไปแล้วก็มุ่งจะทำอะไรเนี่ย ก็บ้ามากเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า ผิดหวังหรือว่าอาจจะแบบว่าพอเบื่อก็จะทิ้งมันทันทีเพราะฉะนั้นถามว่าต้องมีใจที่เอาเป็นว่าที่ผมวาดแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเส้นใจต้องชัดเจนตรงคมลึกแบบนี้ คมลึกแล้วก็หนาพอประมาณนะครับผมพอประมาณก็คือหมายถึงว่าต้องให้ได้แบบหนาพอประมาณอาจจะต้องเลียอาจจะต้องคมชัดลึก จำไว้คำนี้คำเดียวว่าคมชัดลึก หนาพอประมาณหมายถึงเส้นใจที่แข็งแกร่งเอางี้นะครับหมายถึงจิตใจที่เข้มแข็งทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จหมายถึงว่าเขาจะมีแรงใจที่เข้มแข็งไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีแรงใจที่มุ่งมั่นพอสมควร นี่คือพลังของเส้นใจเรามาดูพลังของเส้นสมอง เส้นสมองแยกออกมาเป็นสองง่ามครับแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ดูเส้นนี้นะเส้นนี้ยิ่งเด็ด ถ้าเส้นสมองแยกเป็นสองง่ามตรงนี้หมายถึงแต่ตรงนี้เราจะแยกออกมาเป็นสองส่วนนะครับไม่ได้เอามารวมแบบเดียวกันเพราะบางคนเนี่ยมันไม่ใช่บางคนทุกคนจะมีเส้นสมองที่เหมือนไม่เหมือนกันแต่ว่าบางคนคือผมจะบอกว่าเส้นสมองคนเรามันจะมีอย่างละแบบมันไม่มีสองแบบแต่เราจะพูดถึงเส้นสมองสองแบบถ้าใครมีแบบไหนก็ดูได้กันแต่ต้องมีสองแบบนี้เท่านั้น ก็คือเนี่ยเส้นสมองถ้าใครมีเส้นสมองแบบนี้นะครับเอาแบบนี้ก่อน คือเส้นสมองที่แยกออกมาเป็นสองง่ามแบบนี้ ก็คือหมายถึงว่า หมายถึงความคิดที่บรรเจิดครับหมายถึงความคิดที่บรรเจิดแล้วอย่างหนึ่งคนที่มีเส้นสมองสองง่ามแบบนี้มักจะมี sixth sense อารมณ์แปรปรวนสองบุคลิกและอาจจะเป็นเจ้านายตัวเองได้ดีไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าก็มีประสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีได้ด้วยมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย หากฝึกฝนตัวเองนะครับถ้าเกิดคนที่มีเส้นสมองแบบเนี้ยฝึกฝนตัวเองดีเนี่ยจะประสบความสำเร็จทั้งโลกทางธรรมได้เพราะเป็นคนที่ฉลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเส้นสมองแบบนี้ถ้าฝึกฝนตัวเองดีแต่ทำไมถึงต้องฝึกฝนตัวเองเพราะว่า คนที่เป็นแบบนี้มักจะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนอย่างที่ผมบอกตอนแรกแล้วว่าเป็นคนสองบุคลิกอารมณ์ร้ายเป็นคนที่แบบว่า เหมือนกับ เสือหรือว่าสัตว์ร้ายที่ยังไม่ได้ฝึกเพราะฉะนั้นต้องเอามาฝึกก่อนเอามาแบบ เหมือนกับสินค้าที่ยังแบบว่าเป็นสินค้าที่ดีหรือเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนหรือสินค้าที่เป็นของดีอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ถูกแปรรูปต้องเอามาแปรรูปก่อนมันถึงจะออกมาได้อย่างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพหรือเพชรที่มีคุณภาพต้องไปเจียระไนก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นสิ่งของที่ดีนะเป็นสินค้าที่ดีหรือเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรอย่างงี้ที่แบบว่ามีคุณภาพ ต้องเอาไปเจียระไนหรือต้องเอาไปฝึกให้เชื่องก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพูดกันไปแล้วแต่ว่าเรามาจะมาพูดถึงเส้นหลักฐานไอ้เรามาพูดถึงเส้นนี้มั่งเส้นลายมือขาดผมจะพูดเลยว่าคนที่มีเส้นลายมือขาดอ่ะจะเป็นเส้นที่ดีที่สุดในการสิ่งที่จะบรรลุธรรมได้หรือว่าในเรื่องของทางโลกก็เช่นกันนะครับผม และอย่างหนึ่งผมจะพูดว่าทำไมเขาถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ทางโลกและทางธรรมคำว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นการที่จะกล้าลองทำอะไรและเป็นคนที่มุ่งมั่นเนี่ย คำว่าใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะมีเส้นร่ำรวยหรือจะมีเส้นที่ประสบความสำเร็จหรือมีเส้นที่อาทิตย์อะไรก็ตามถ้าคุณไม่มีคำว่าใจแล้วก็ความฉลาดทางสติปัญญาเนี่ยจะทำให้ประสบความสำเร็จทำอะไรยากนะครับผม ก็เรามาดูเส้นตรงนี้บ้าง นี่นะครับผมเส้นลายมือขาดคนที่เส้นลายมือขาดเรามาพูดถึงเส้นลายมือขาดกันบ้าง ความจริงคุณจะมีเส้นใจที่เข้มแข็งด้วยบวกลายมือขาดสองเส้นนี้ก็พอนะเส้นใจแบบนี้กับเส้นลายมือขาดขอให้เพียงมีสองเส้นนี้คืออะไร คือเอาเส้นลายมือขาดก่อนคือเป็นใหญ่ได้ครับคนที่มีเส้นลายมือขาดส่วนมากมักจะได้เป็นใหญ่แล้วก็ส่วนมากมักจะเป็นคนคิดอะไรประหลาดประหลาดคิดอะไรประเจิดประเจ้อออกมาได้อย่างไม่รู้จบแล้วก็จิตใจเข้มแข็งครับคนที่เส้นลายมือขาดมักจะจิตใจเข้มแข็งส่วนมากมักจะมีมานะอุตสาหะมากกว่าคนทั่วๆไปแล้วก็ถ้าเกิดสนใจในทำสิ่งไหนแล้วเนี่ย เนี่ยครับเส้นลายมือขาด ก็คือหมายถึงว่ามักจะมีความสนใจในการทำสิ่งไหนมักจะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ยอมละความพยายามง่ายๆแต่ถ้าเกิดไม่สนใจสิ่งใดก็จะไม่ทำเลยไม่ใช่แนวก็จะไม่ทำ นะครับผมคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากมักจะมีเส้นลายมือขาดครับจะมีเส้นลายมือขาดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น เรามาพูดถึงคนญี่ปุ่นกันว่าคนญี่ปุ่นว่าจะเป็นคนดังๆในสมัยก่อนโตกุกาวะเอีเยสึหรือโนบุนากะพวกเนี้ย มักจะมีเส้นลายมือขาดหรือคนที่แบบโด่งดังในญี่ปุ่นสมัยก่อนที่มีความเด็ดขาดยากุซ่าอะไรพวกเนี้ย แต่ต้องได้รับการเลี้ยงดูที่ดีแล้วก็ปลูกฝังที่ดีด้วยคนเหล่านี้จะมี เขาเรียกว่าส่วนมากมักจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จนถึงกับขนาดเป็น ขอพูดนะได้ถึงจักรพรรดิเลย ในประวัติก็เคยมีมาแล้วแล้วส่วน คนที่ผมจะบอกว่า ผมพูดเลยนะว่าลายมือนักคิดนักปฏิบัติที่ดีส่วนมาก มักจะเป็นเส้นลายมือขาดรวมถึงนักปฏิวัติก็ด้วย นักปฏิวัตินี่อย่าเข้าใจผิดนะก็คือเป็นนักปฏิวัติวงการหรือนักปฏิวัติความคิดใหม่ๆนะอ่า แล้วก็เรามาดูเส้นสุดท้ายเส้นสุดท้ายนี่ความจริงเดี๋ยววางชีทได้ละ ผมจะบอกว่าเส้นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเนี่ย มันคือไม่มีในนี้เป็นเส้นที่หายากมากๆและเป็นเส้นของคนที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องและประสบความสำเร็จเหนือโลก คืออะไรเราจะไม่เห็นเส้นนี้ในคนทั่วไปแน่นอน เขาเรียกว่าเส้นแบบประหลาด เขาเรียกว่าเป็นเส้นที่พันกันเยอะๆพันกันแบบมั่วซั่วไปหมดพันกันเยอะๆแบบยุ่งเหยิงมากเลยแต่ไม่ใช่เส้นแบบพันกันแบบไร้ประสิทธิภาพบางคนคุณอาจจะเห็นเส้นพันกันทั่วไปในคนบางคน แล้วคุณจะพบว่าพบกันในคนแบบไหน มันอาจจะดูยากครับ แต่ต้องมีพลังด้วยนะ อย่างที่ผมบอกว่าต้องมีพลังมันดูยากครับ เส้นแบบนี้คือดูยากแบบคุณจะมองไม่รู้เรื่องอ่ะ แต่จะมีเส้นหลักๆชัดเจน เส้นชีวิต เส้นวาสนา เส้นอะไรก็มีชัดเจน แต่มันจะพิลึกกว่าคนอื่นทั่วไป ผมไม่ได้เอารูปมา แต่ว่ารูปนี้มันก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนนะ เพราะว่าไม่รู้มันจะเอามาได้หรือเปล่า แต่ว่า มันจะมีเส้นพิลึกพิลึกบางอย่างที่เราไม่รู้เรื่องหรืออาจจะหาในตำราค่อนข้างยากอยู่เต็มไปหมด แต่เราก็ตีความง่ายๆว่าเส้นพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะไปทางธรรม แล้วก็ไปทางธรรมแบบบรรลุได้ นะครับผม เพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงความคิดอ่านที่ยากมากๆ พบได้ในพระป่าทั่วไป คุณอันนี้คุณลอง search เข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ลองแนะนำว่าถ้าเกิดอยากหาดูรูปก็ลอง search เข้าไป search หาดูลายมือของพระเกจิอาจารย์ อันนี้น่าจะเจอนะครับผม ว่าลายมือท่านพระเกจิอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็ขอไม่ขอพูดชื่อไม่ขอพูดอะไรนะ แต่ลายมือลักษณะดังนั้นเนี่ยจะเป็นลายมือที่ ส่วนมากมักจะมีเส้นขาดในบางลักษณะลายมือ แต่นอกนั้นจะเป็นเส้นที่อ่านยากหมดเลย ก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน แต่เป็นเส้นลายมือ พิเศษ เป็นเส้นลายมือแบบพิเศษ ซึ่งถามว่าเรื่องทางโลกจะไม่มีส่วนเอี่ยว แต่เส้นลายมือขาด เส้นลายมือลักษณะที่แยกออกที่เป็นสมองแยกออก แล้วเส้นลายมือเส้นแบบเนี้ย เส้นแบบที่มีเส้นคอเห็นไหมว่าเป็นเส้นชีวิตขึ้นขึ้นเส้นทะยานเนี่ย จะมีอยู่ในลายมือของคนทั่วไป หมายถึงประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมได้ ก็คือคุณจะมีสิทธิ์ร่ำรวยแบบมหาศาลนั่นเอง แล้วก็สามารถทำบุญทำทาน สามารถปฏิบัติธรรม และให้ยิ่งรวยขึ้นไปได้เรื่อยๆด้วย แล้วก็ยังสามารถทำอะไรต่างๆนานาได้เหมือนมนุษย์ปกติทั่วไป แล้วตอนที่คุณอาจจะ จากโลกนี้ไปแล้ว คุณก็ไปสู่แดนที่ดีได้นะครับผม ก็ยังสามารถร่ำรวย แล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป แต่ถ้าลายมือแบบลักษณะนั้นมาแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณออกทะเลไปเลยนะแบบว่า อ่า อย่างเช่นคุณปฏิบัติธรรมเข้าป่าแล้วคุณเข้ารกเข้าพงไปเลย นั่น นั่นก็เป็นลายมืออีกลักษณะหนึ่งซึ่งไม่ขอพูดถึง แต่ถ้าเป็นลายมือแบบที่ผมกล่าวมาในที่เป็นลายมือแบบประหลาดอ่ะ คือคุณอาจจะปฏิบัติธรรม ซึ่งหาพบได้ยากมาก คือปฏิบัติธรรมแล้วอาจจะบรรลุ ใช้คำนี้ก็คือบรรลุ และส่วนมากก็จะพบในพระป่า ก็ประมาณนี้ก็จบสำหรับเส้นลายมือแบบไหนที่สำเร็จทางโลกและทางธรรมนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ผม หามาเล่า ก็ตรงนี้ก็อยู่ในตำรานะครับผม อยู่ในตำราของเส้นลายมือ แต่ว่าเส้นลายมือแบบพระป่าเนี่ย ผมไปเจอมา ซึ่งก็ไม่ได้เจอในตำราด้วยนะ ผมอันนี้ขอไม่ขอพูดกันไปเจอมาจากไหน แต่ลองไปเสิร์ชหาดู ก็ จบสำหรับเส้นลายมือตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัชสองห้าหกนะครับผม ก็ T H A R U S S สองห้าหกนะครับผม T H A R U S S สองห้าหกใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube นะครับผม สองห้าหก อยู่ใต้คลิป YouTube ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างไลน์ดีนะครับผมผมดูลายมือไพ่ยิปซีสองอย่างนะครับใครจะดูลายมือหรือไพ่ยิปซี อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะดูสองอย่างก็ได้นะครับผมก็ทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไว้ใต้นั้นนะครับผมก็ทักเข้ามาได้ครับ ก็ เข้าใจตรงกันนะครับ ก็วิธีการดูนะครับผมก็คือทักข้อความทักมานะครับผมก็คือทักเรื่องราคาเรื่องอะไรมาก็ได้แต่ว่าผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณนะครับผมก็บางครั้งนี่ผมจะโทรไปนะครับถ้าเกิดอาจจะทักไปหรือว่าคุยอะไรในทางข้อความไม่รู้เรื่องผมบางทีอาจจะโทรไลน์ไปหาคุณก็ใครอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปก็ อาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม ก็แล้วส่วนมีอีกวิธีหนึ่งที่จะดูก็คือวิธีการดูที่สำนักงานผมจะส่ง location ไปให้ถ้าเกิดใครที่ต้องการดูที่สำนักงานมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับที่สำนักงานดูแบบ วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดาดู วี ไอ พี เป็นอย่างไรดู วี ไอ พี จะเป็นการดู แบบสี่อย่างด้วยกันนะครับผมให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวคุยกันแบบสดๆโค้ชส่วนตัวเลยที่สำนักงานคุยกันแบบเป็นโค้ชให้ผมเป็นโค้ชแก้ไขปัญหาให้คุณหรือว่าจะเป็นโค้ชที่พัฒนาเรื่องธุรกิจหรือชีวิตของคุณให้เจริญก้าวหน้าหรือแก้ไขปัญหาจิตวิญญาณของคุณให้เจริญก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมก็แบบ วี ไอ พี ส่วนตัวสี่อย่างด้วยกันคือลายมือโง่เฮงตัวเลขแล้วก็ไพ่ยิปซีสี่อย่างดูแบบสี่อย่างเลยก็ สี่อย่างนะครับผม ก็ใครจะมีให้ผมดูศาสตร์ตัวเลขแบบไหนเช่นจะเอาเรื่องเบอร์โทรศัพท์บางของคุณหรือของใครหรือจะเป็นโง่เฮงของใครหรือจะเป็น เลขที่บ้านหรือป้ายทะเบียนรถหรือศาสตร์อะไรเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆก็เอามาให้ผมดูได้หรือว่าจะให้ผมแก้ไขหรือจะยังไงก็ได้แล้วก็หรือว่าแต่ผมไม่รับหาเบอร์ให้นะผมจะแนะนำวิธีการไปหาหรือแหล่งหาหรืออะไรต่างๆผมจะไกด์ให้คุณเฉยๆนะครับผมส่วนเรื่องการหาเรื่องอะไรแค่แนะนำนะครับผมส่วนยังไงก็แค่แนะนำวิธีที่ถูกต้องที่สุดวิธีการแก้อะไรอย่างนี้เฉยๆแล้วส่วนโง่เฮงใครจะมาให้ดูหรือว่าอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แล้วส่วน อ่านี่คือวิธีการดูแบบ วี ไอ พี นะครับก็มีสี่อย่างที่ผมบอกไปแล้วแล้วส่วนวิธีการดูแบบธรรมดาเป็นอย่างไรคือจะเป็นการดูแบบ ลายมือกับ ไพ่ยิปซีนะครับผมแล้วส่วนจะมีการดู อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมถ้าเป็นการดูแบบธรรมดา แต่ถ้าเป็นการดู วี ไอ พี จะเป็นการดูแบบ ยาวๆประมาณแบบไปยาวๆเลยนะครับจนกว่าแบบ จะสามารถแบบ แก้ไขปัญหาได้นะครับผมหรือบางคนอาจจะน้อยกว่าหนึ่งชั่วเอ้ยน้อยกว่า น้อยกว่าความจริงถ้าเป็นการดูแบบ วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นการดูแบบสองชั่วโมง ขึ้นไปนะครับผมบางทีอาจจะเกินกว่าสามชั่วโมงด้วยซ้ำถ้าเกิดปัญหายังไม่เคลียร์อะไรอย่างนี้ก็ถือเป็นการดูแบบพิเศษมากๆก็คือเป็นการคุยกันแบบยาวๆนะครับผมถ้าเป็นแบบ วี ไอ พี ก็ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม ความจริงมีคนดู วี ไอ พี กับผมสามารถแก้ไขปัญหาไปได้หลายคนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องหนี้หรือเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าผมก็แนะนำไอ้ผมก็ขอพูดนะครับว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะแก้ไขให้ทุกเรื่องไม่ได้บางทีผมแค่อาจจะแนะนำแล้วให้คุณไปจัดการเอาเองหรือบางที ก็พูดตรงๆนะครับว่าบางที มันเป็นแค่การไกด์หรือเป็นการโค้ชเฉยๆบางที ถ้าเกิดยังไงบางทีบางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการไป action หรือลงมือทำเอาเองนะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นแค่คนที่เป็นโค้ชให้คุณเฉยๆนะครับ ก็ ส่วนใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาคลิปอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ ก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีวันนี้ก็จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก็ สวัสดีครับผม